ขบวน 4307 นะครับกำลังเข้าสถานีมหาชัย
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะขณะนี้กำลังมีขบวนรถเข้าสู่สถานีมหาชัยชานชาลาที่ 1ผู้โดยสารที่เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างทางในชิดขอบชานชาลาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ โปรดทราบค่ะที่นี่สถานีมหาชัยก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ที่นี่สถานีมหาชัยขอบ